ภาคบังคับเนี่ยชื่อเพลงอะไรคะ
เพลงลาวแผ่นน้อยค่ะ
ลาวแพน้อยภาคบังคับ ภาคบังคับของการประกวดขิมนะคะ
ต้นบอเทศค่ะ
ต้นบรเทศนะคะส่วนเพลงถนัดก็คือเพลง
เพลงลาวแผ่นน้อย
ลาวแพน้องนะคะลาวแพ
เนอะ
ลาวแพน้อยขอโทษนะคะแล้วน้องในวันนี้เนี่ยน้องสาวภาคจะมาบรรเลงให้เราชมกันเนี่ย
น้อย
เป็นเพลงอะไรคะ
เพลงลาวแผ่นน้อยค่ะ
ลาวแพน้อยแต่เครื่องดนตรีขิมถือก็ถือว่าเป็นเครื่องดนตรีไทยที่น้องเอ่อถนัดที่สุดนะคะแล้วก็เชี่ยวชาญเลยก็ว่าได้เพราะถึงขนาดประกวดได้รับ การประกวดชนะเลิศระดับที่ระดับสองปีซ้อนเนี่ยถือว่าไม่ใช่เล่นเลยนะคะอยากให้ น้องสาวภาคเนี่ย กล่าวอะไรเกี่ยวกับ วันการอนุรักษ์เครื่องดนตรีไทยสักนิดนึงนะคะ
ค่ะหนูก็อยากจะอนุรักษ์ดนตรีไทยให้อยู่กับประเทศไทยต่อไปนะคะ และหนูก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆให้มาเล่นดนตรีไทยกันค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมและรับฟังนะคะการบรรเลงขิมเพลงในเพลงลาวแพน้อยจากน้องสาวภาคยาหอมกันค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็ยังอยู่กับน้องๆคนเก่งนะคะในการประกวดดนตรีไทยประเภทบรรเลงเดี่ยวนะคะและตอนนี้เราก็อยู่กับน้องเฉลิมชาญเขตกรนะคะจากโรงเรียนชากังราววิทยาค่ะในเครื่องดนตรีเดี่ยวประเภทขลุ่ยนะคะอยากให้น้องเฉลิม กล่าวแนะนำตัวเองนิดนึงนะคะว่าตอนนี้น้องศึกษาอยู่ในระดับชั้นอะไรแล้วก็อะไรถึงคิดมีแรงบันดาลใจเกี่ยวกับเครื่องดนตรีขลุ่ยนะคะบอกให้เพื่อนเพื่อนที่ได้ชมรายการรับฟังสักนิดนึง
ครับ ผมชื่อเด็กชายเฉลิมชัยกรนะครับ เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองครับ โรงเรียนช้างลาววิทยาครับ ผมก็
ชอบเครื่องดนตรีขลุ่ยเนี่ยมานานหรือยังคะเล่นมานานหรือยังคะ
นานนะครับ นานนะครับ
ทำไมถึงเลือกขลุ่ยอะคะ
เพราะมันเสียงเพราะเลยครับ
มีใครเป็นแรงบันดาลใจไหมคะหรือว่าเราเราเห็นใครเป่าขลุ่ยแล้วเราชื่นชอบทำให้เราเกิดแรงบันดาลใจว่า เครื่องดนตรีขลุ่ยเนี่ยเหมาะสำหรับเรา
ก็พ่อแม่และคุณครูครับ
พ่อแม่และคุณครูนะคะแล้วน้องน้องเล่นขลุ่ยมานานยังคะ
ครับ นานครับ
นานแล้วนะคะแล้วในการประกวดวันนี้เป็นการประกวดครั้งแรกหรือว่าที่ผ่านมานี้มีการประกวดอยู่ตลอดเวลาคะ
ครับ
หมายถึงหมายถึงเป็นครั้งแรกหรือว่าครั้งที่สองครั้งที่สามแล้วคะ
เป็นการ ก็หลายครั้งเหมือนกันครับ
หลายครั้งแล้วได้รับรางวัลบ้างไหมคะที่ผ่านมา
ได้ครับ
ค่ะและในวันนี้กับรางวัลชนะเลิศการดนประเภทบรรเลงเดี่ยวเครื่องดนตรีขลุ่ยน้องรู้สึกยังไงบ้างคะ
ภาคภูมิใจครับ
ค่ะ
ผมก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆให้มา หันมาเล่นดนตรีไทยมากขึ้นครับ ได้อนุรักษ์วัฒนธรรมของไทยครับ
ค่ะ อาจจะเป็นน้องอาจจะเป็นคนพูดน้อยนะคะแต่เรื่องของการใช้ความสามารถเนี่ยถือว่าไม่น้อยเลยและในการประกวดในวันนี้น้องเฉลิมนำเพลงอะไรมาร่วมในการประกวดคะ
สาริกาชมเดือนครับ
สาริกาชมเดือนนะคะและวันนี้เราจะได้ชมเพลงสาริกาชมเดือนหรือว่ามีเพลงถนัดเพลงอื่นอีกคะที่น้องจะมา บรรเลงให้เราให้เราชม
เพลงสาริกาชมเดือนครับ
ก็เป็นเพลงสาริกาชมเดือนนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมและรับฟังนะคะการบรรเลงเพลงเดี่ยว ประเภทขลุ่ยนะคะจากน้องเฉลิมชาญเขตกรกันค่ะเชิญค่ะ
สั่งการ
อืม
โครงการโทรทัศน์วัฒนธรรมนะคะก็ยังจะสืบสาน อนุรักษ์ประเพณีและเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับมรดกทางวัฒนธรรมของเรานะคะให้ทางคุณผู้ชมได้รับทราบถึงการอนุรักษ์วัฒนธรรมในจังหวัดกำแพงเพชรของเราเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะคะและวันนี้ น้องๆเยาวชนของเรานะคะก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะรายการโทรทัศน์วัฒนธรรมดิฉันเยาวรักษ์สิงห์สำราญค่ะขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ